ก็วันนี้ จะมาพูดถึงเรื่องของเบรก เบรกในที่นี้หมายถึงการห้ามล้อในระบบของรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถรถยนต์นั่งขนาดเล็กหรือรถยนต์นั่งขนาดกลาง วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของเบรกรถยนต์ ว่า หลักการทำงานอย่างไร วันนี้ผมจะพูดถึงเบรกแข็ง เบรกไม่อยู่ เป็นเพราะอะไร ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องเบรกแข็งเบรกไม่อยู่เบรกจมเบรกหาย เบรกไม่ได้ หลายปัญหาของเบรก ว่าเกิดจากอะไร ก่อนอื่นเราก็ต้องมาฟังหลักการทำงานของเบรกว่าเบรกนั้น มีหลักการทำงานอย่างไร เอาละ ในอุปกรณ์การทำงานของรถยนต์นั้น มีชิ้นส่วนอยู่ไม่กี่ชิ้น ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวผมจะบอก อันดับแรกก็คือหม้อลม หม้อลมเบรก อันดับที่สองก็คือ แม่ปั๊มเบรกตัวบน อันดับที่สามก็คือ ปั๊มสุญญากาศ หรือว่า ปั๊มลม ที่หลายๆคนรู้จัก อันดับต่อไปก็คือ ลูกสูบที่เป็นดิสเบรก อันดับต่อไปก็คือ กระบอกลูกสูบที่ล้อซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น ล้อหลังก็จะเป็นแบบดรัมเบรกนั่นเอง อันดับต่อไปก็เป็น เบรกมือ หลายท่านคงรู้จักกันดีว่าเบรกมือหน้าตาเป็นไงผมคงไม่ต้องอธิบาย เอาละก่อนที่เราจะมาฟังถึงเรื่อง เบรกแข็ง เบรกไม่อยู่เบรกจมเบรกหาย และที่สำคัญ เบรกอย่างไรให้ปลอดภัย ท่านฟังต่อไปแล้วท่านจะเข้าใจ หลักการทำงานของเบรกนั้น เริ่มต้นจาก คนขับเหยียบเบรก การที่คนขับเหยียบเบรกนั้น ส่วนหนึ่ง มีส่วนช่วยทำให้คนขับนั้น ใช้แรงเหยียบให้น้อยลง นั่นก็คือหม้อลมเบรก หม้อลมเบรกนั้นจะทำงานด้วยกันควบคู่กันกับปั๊มสุญญากาศ ซึ่งในรถยนต์ปัจจุบันหรือในรถยนต์ยุคก่อนๆจะใช้ ปั๊มสุญญากาศแบบ ตูดไดชาร์จ หรือตูดอัลเทอร์เนเตอร์ ผลิตสุญญากาศออกมาโดยมีฟันเฟืองขบกันสองฟันมีน้ำมันเครื่องในการหล่อลื่นเพื่อให้เกิดแรงหนืดเพื่อให้เกิดสุญญากาศออกมา ปั๊มสุญญากาศถัดไปในยุคปัจจุบันก็จะเป็น ปั๊มลมสุญญากาศปั๊มสุญญากาศ นี่ก็คือตัวอย่าง ซึ่งรถยนต์ยุคปัจจุบันใช้ นี่แหละครับ เบรกไม่อยู่เบรกแข็ง ก็คือ ส่วนนี้นี่เองเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเป็นเพราะอะไร วันนี้ท่านจะได้เข้าใจ ก็ หลักการทำงานของเบรกเมื่อผมพูดสักครู่นี้แล้วว่าหลังจากคนขับเหยียบเบรกแล้ว ต้องเข้าใจนิดนึงว่า แรงลักษณะของการเบรกนั้นจะใช้ลักษณะของการเปลี่ยนพลังงานการเหยียบเบรกเป็นพลังงานเคลื่อนที่ของน้ำมันไฮดรอลิก หรือว่าน้ำมันเบรกที่หลายคนคุ้นเคยนั่นเอง การทำงานของมันก็คือเมื่อเราเหยียบเบรก การ แป้นเบรกจะเคลื่อนที่ไปด้านหน้า เพื่อไปดันให้ ลูกสูบ เราเรียกว่า ลูกสูบสองจังหวะ มีด้านหน้ามีด้านหลัง ต่อคู่ไปเบรกหน้าเบรกหลังเราเรียกว่าเบรกสองระบบ ด้านในก็จะบรรจุไว้เป็นลูกยาง ลูกยางนี้ มีหน้าที่สร้างแรงดัน หลายคนอาจจะนึกถึงว่าแรงดันยังไงนึกถึงเข็มฉีดยา เมื่อเรา ดันเข็มฉีดยาขึ้น จะมียาพุ่งออกทางปลายเข็ม เช่นกันครับ กระกระบอกแม่ปั๊มเบรกตัวบน เมื่อคนขับทำงานเหยียบเบรก ก็จะเคลื่อนตัวไปด้านหน้า ทำให้ลูกสูบที่อยู่ด้านในนั้นชุดหน้าชุดหลังเคลื่อนตัว เกิดแรงดันน้ำมัน เคลื่อนที่ไปตามท่อแรงดัน ส่งไปยัง คาลิเปอร์ซึ่งเป็นเบรกด้านหน้านั้นจะเป็นดิสเบรกซะส่วนมากในรถยุ่งรุ่นยุรุ่นปัจจุบัน ด้านหลังก็จะเป็นแบบดิสเบรก นั่นเอง ซะส่วนมาก เมื่อสักครู่ผมพูดว่า เมื่อท่านพบปัญหาปัญหาเบรกแข็ง เบรกแข็งนั้น ถ้าเกิดปัญหาขัดข้องขึ้นมา เบรกไม่อยู่ครับ เพราะน้ำหนักรถเป็นตันๆบางคันสามตันสองตัน คนขับไม่สามารถเหยียบเบรกกระทั่งกระทุ้งเบรกให้รถน้ำหนักขนาดนั้นอยู่ได้ เพราะฉะนั้น เราจึงเรียกว่าระบบช่วยเบรกหรือระบบผ่อนแรงนั่นเอง ระบบนี้เราเรียกว่าระบบ ปั๊มสุญญากาศ หลักการทำงานของมันก็คือจะใช้หลักการที่มีความแตกต่างของ ด้านหน้าและด้านหลังที่เป็นความแตกต่างระหว่างสุญญากาศธรรมดาและ เป็นความแตกต่างระหว่าง สองด้าน เอาพูดง่ายๆความแตกต่างระหว่างสองด้าน เราเรียกว่าลมดูด ลมดูดนั้น รถยนต์บางรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์แก๊สโซลีน จะใช้ลมดูดจากท่อรั่วไอดี ซะส่วนมาก ส่วนจะเป็นรถดีเซลนั้น บางคันก็ใช้ระบบดูดปั๊มหรือดูดสุญญากาศออกมา บางคันก็ใช้ระบบการผลิตสุญญากาศด้วยแรงดัน ขับจาก เฟือง และมีสุญญากาศออกมานั่นคือความแตกต่างแต่มีหลักการ เป้าหมายเดียวกันคือทำให้เบรกนั้น หยุด อยู่นิ่งและเบรกนั้นหนึบอย่างที่เราเข้าใจกัน ก็คือเบรกอยู่นั่นเองตามที่คนขับต้องการ การเบรกนั้น เมื่อผมพูดสักครู่นี้เมื่อคนขับเหยียบคันเหยียบเบรกไปด้านหน้า น้ำมันก็จะถูกส่งไปตามท่อ ท่อต่าง ท่อล้อซ้ายท่อล้อขวาท่อล้อหลังซ้ายขวา เบรกนั้น จะเกิดขึ้น เวลาพร้อมๆกัน ทั้งสี่ล้อทั้งสี่จุด ถ้าวันใดวันหนึ่งเบรกของท่านทำงานไม่พร้อมกัน สิ่งที่ตามมาก็คือ เบรกปัด ทำให้แฉลบลงข้างทาง อันนี้ผมจะยังไม่ทุบยังไม่พูดถึงระบบเบรก เอ บี เอส แต่เดี๋ยวผมจะพูดถึงในตอนหลัง ถ้าเบรกสี่ล้อนี้ทำงานไม่พร้อมกัน ปัญหาที่ตามมาก็คือเบรกเกิดการ ไหลถลายออกนอกทางหรือการหยุดที่ไม่สมดุลนั่นเอง ล้อใดล้อหนึ่งไม่หยุดแต่ล้อใดล้อหนึ่งหยุด สาเหตุก็เกิดจากว่า อาจจะมีการรั่วไหลอาจจะมีลูกสูบกระบอกคาลิเปอร์ลูกใดลูกหนึ่ง ตายตายก็หมายความว่าไม่เคลื่อนที่นั่นเอง เมื่อคนขับเหยียบเบรกแล้วน้ำมันเบรกก็ไหลไปตามท่อ ด้านหน้าท่อด้านหลัง ต่อเป็นวงจรสองวงจรวงจรหน้าวงจรหลัง ในเบรกที่ทำงานปกตินั้น จะไม่มีการรั่วไหลของน้ำมัน ไม่มีการซึมของน้ำมัน เติมน้ำมันไปเท่าไหร่แล้ว ก็จะอยู่คงเดิม หลายท่านคงอาจจะได้ยินคำว่าเบรกแตกเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนต่อไปว่า หมายความว่าอย่างไร หัวข้อวันนี้ที่ผมพูดถึงก็คือเบรกแข็ง เบรกจมเบรกหายเบรกไม่อยู่ เอาล่ะเริ่มต้นจากเบรกแรกเลยก็คือเบรกแข็ง การที่เบรกแข็งนั้น ไม่ได้แปลว่าเบรกไม่อยู่ ส่วนมากแล้วจะเบรกอยู่ในที่ความเร็วรถต่ำๆความเร็วที่ สิบ กิโลเมตรถึง ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประสิทธิภาพการเบรกนั้น จะคงยังคงดี แต่หลังจากวิ่งด้วยความเร็ว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย แล้วเบรกไม่ให้อยู่หรือไม่อยู่เลยเบรกแข็ง สาเหตุเป็นเพราะว่า ให้ท่านไปดู หม้อลมสุญญากาศ ว่ามันรั่วหรือไม่ วิธีสังเกตง่ายๆก็คือ ก่อนที่ท่านจะ ขับรถ ให้ท่าน เหยียบแป้นเบรก ลงไปสัก สามสี่ ครั้ง ครั้งที่สี่หรือครั้งที่ห้า ให้ท่านเหยียบแป้นเบรกนิ่งอยู่กับที่แล้วทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ การสตาร์ทเครื่องยนต์นั้นแป้นเบรกจะต้องยุบลง นั่นหมายความว่าระบบสูญญากาศนั้น ได้ทำการดูดสูญญากาศในระบบหม้อลมอย่างปกติ ทำให้เกิดปฏิกิริยาแป้นเบรกนั้นยุบลง แต่ถ้า เมื่อท่านสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเบรกไม่ยุบลง ยังแข็งทื่อแสดงว่า ระบบสูญญากาศในรถยนต์ของท่านนั้นทำงานผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นไดอะแฟรมในหม้อลม ไม่ว่าจะเป็น แม่ปั๊มลมหรือหรือ ตูดไดหรือ ท่อ ที่นำลมจากท่อร่วมไอดีของเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนั้น มีการชำรุดสูญหายเกิดลมรั่วขึ้นมาจุดใดจุดหนึ่ง นั่นเอง นั่นคือเหตุผลแรกว่าทำไมเบรกถึงแข็ง เหตุผลที่สองเมื่อท่านมั่นใจว่า เหยียบเบรกแล้วแป้นเบรกยุบลง แต่เบรกก็ยังแข็งอยู่ ให้ท่าน ถอดสายลม ที่เข้าที่หม้อลมเบรกแล้วเอามืออุดหัวแม่โป้งอุดดู ลักษณะของการดูดนั้นจะต้องมีแรงดูดอย่างรุนแรง อย่างรุนแรงครับ สามารถดูด นิ้วโป้งเป็นรอยวงกลมได้เพราะว่ารอยวงกลมนั้นก็คือ รูของท่อลมนั่นเองเพราะฉะนั้น ถ้าท่านเบรกไม่อยู่หรือเบรกแข็ง ให้ทดสอบด้วยการ ดึงสายลมออกมาจากปั๊มลม ไม่มีอันตรายใดๆสิ้นถ้ารถจอดอยู่กับที่แล้วดึงออกมาท่านสามารถพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองได้อย่างง่ายๆนั่นเอง นั่นคือเบรกแข็ง เบรกแข็งส่วนหนึ่งนอกจากจะ เป็นที่ระบบสูญญากาศแล้ว ก็ยังมี เกิดขึ้นด้วยเหตุผลดังนี้ก็คือผ้าเบรกที่ไม่มีคุณภาพ ผ้าเบรกที่มีความร้อน สังเกตเห็นว่าถ้าท่านขับรถลงเขานานๆใช้เบรกเหยียบเบรกไว้ตลอดเวลา นั่นคือถ้าเบรกนั้นเกิดความร้อน พอเกิดความร้อนแล้วหน้าสัมผัส ไม่มีความ หนึบ ความร้อนนั้นทำให้เกิดการเสียดสีที่รุนแรง การเบรกที่ดีจะไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วให้ท่านหลีกเลี่ยงการเบรกที่ลงจากดอยจากที่ภูเขาสูงๆ เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เบรกไม่อยู่เองเพราะสูญญากาศนั้น หมดไป ไม่สามารถมีสูญญากาศกักเก็บไว้ในหม้อลมหรือระบบสูญญากาศนั่นเองหลีกเลี่ยงนะครับอย่าทำเป็นบางครั้งได้ เบรกเป็นบางครั้งใช้เกียร์ในการเบรก ลงเขาสูงๆก็ใช้เกียร์หนึ่งหรือเกียร์สอง เบรกอย่าขับเร็ว นั่นคืออาการของเบรกแข็ง ต่อไปก็เป็นอาการของ เบรก ต้องย้ำหลายคนเหยียบครั้งเดียวไม่อยู่ต้องย้ำย้ำเบรกที่ต้องย้ำๆก็คือเป็นเบรกที่อาจจะ มีลมในระบบ ลมท่านอาจจะฟังแล้วไม่เข้าใจ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆถ้าท่านต่อสายยางหนึ่งเส้นเข้ากับก๊อกน้ำ แล้วท่านเปิด จะมี รอยลมจะมีจุดลมเป็นช่วงๆออกมา นั่นแสดงว่าท่อน้ำนั้นมีสูญญากาศเข้าไปได้ซึ่งโดยปกติแล้วท่อน้ำจะต้องมีน้ำไหลเต็ม เช่นกันครับ ในระบบรถยนต์นั้น ถ้าเบรกในระบบของท่านของท่านนั้น มีลมอยู่ในระบบ อาจจะเป็นเพราะว่า จุดใดจุดหนึ่งรั่วทำให้อากาศไหลเข้าไปในระบบได้การเหยียบการย้ำนั้นก็คือ การไล่ให้ฟองอากาศที่ เป็นตัว ที่ท่านเห็นในท่อน้ำที่ผมพูดให้ฟังเป็นอธิบายคร่าวๆเมื่อสักครู่นี้ ให้อัดตัวลง เพราะฉะนั้นแล้วเมื่ออากาศถูกอัดตัวลง เบรกก็จะใช้ได้ แต่ถ้าท่านเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วควรขับรถมาที่อู่สมเกียรติ เดี๋ยวเราจะซ่อมให้อยู่ที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ก็ นั่นคือเบรกหยุ่นต้องเหยียบหลายครั้ง ถ้าไม่มีที่ใดรั่ว ท่านอาจจะต้องไล่ลมเบรกใหม่ เพื่อทำการไล่ลมระบบในออกจากระบบ นั่นคือเบรกหยุ่น ส่วนเบรกจม เหยียบเท่าไหร่ก็ไม่มีเบรกอันนี้อันตราย อันตรายจริงๆ เหยียบไปแล้วไม่มีเบรกสาเหตุก็เพราะว่าจุดใดจุดหนึ่งอาจจะเกิดการรั่ว รั่วไม่ว่าจะล้อ ลูกยางรั่ว ลูกยางซึมกระบอกเบรกเสียชำรุดปลิ้นออกมา หรือแม้แต่แม่ปั๊มตัวบนเกิดการชำรุดเสียหายลูกยางบวมเก็บน้ำมันดันน้ำมันไม่ได้นั่นเป็นที่มาของ เบรกจม แค่ว่าจมก็คือเหยียบกับแป้นเบรกแล้วเบรกจมอยู่กับพื้นนั่นเองเราเรียกว่าเบรกจม ก็จะต้องทำการเปลี่ยน อาจจะต้องเปลี่ยนชุดซ่อมลูกยางเบรกหรือท่อ ข้อต่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น ข้อต่ออ่อนหรือจุดใดจุดหนึ่งรั่วท่านลองไปสังเกตดูว่าตามจุดต่างๆนั้นมีรอยเบรกออกมาหรือไม่ ต่อมาคือ เบรกแข็งพูดแล้วเบรกจม เบรกจมกับเบรกหายเนี่ยเดียวกัน เบรกปัด เบรกปัดนี่หลายท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องเบรกปัดส่วนมากแล้วจะเป็นจะเกิดขึ้นกับรถยนต์รุ่นรุ่นที่ใช้งานมานานๆเบรกปัดนั้นอาจจะ เมื่อท่านเหยียบเบรกปั๊บเบรกอาจจะไม่หยุด หรือหยุดแต่หยุดไม่ตรงด้านหน้าจะเป๋ไปด้านซ้ายเป๋ไปด้านขวา สาเหตุหนึ่งนั้น มาจาก สลักปีกนกด้านบน หลวม เกิดการขยับตัวได้เวลาท่านเหยียบเบรก และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ ลูกสูบคาลิปเปอร์เบรกนั้นตาย ไม่ว่าล้อใดล้อหนึ่งท่านต้องตรวจสอบด้วยการเอาแม่แรงขึ้นหรือยกรถขึ้น แล้วทำการเบรกดูว่าเบรกนั้น หยุดพร้อมกันทั้งสองคู่ล้อทั้งทั้งคู่หรือไม่ท่านต้องตรวจสอบดูการเบรกปัด เบรกแข็งเบรกจมเบรกหาย เบรกปัด ต่อไปก็เบรกอะไรเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ก็ก็ก็อยู่ในในข่ายของทั้งหมดนั้นแล้ว ต่อไปก็น้ำมันเบรกหายแต่หาสาเหตุไม่เจอ หลายท่านบอกว่าเอ น้ำในหม้อน้ำหายแต่หาไม่เจออันนั้นไปฟังคลิปต่างๆที่ผมพูดเอาไว้ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง น้ำมันเบรกหายแต่หาไม่เจอ ก็ส่วนหนึ่งก็มาจาก แม่ปั๊มเบรกตัวบนนั้น กักเก็บน้ำมันไม่อยู่ ทำให้น้ำมันเบรกนั้นเกิดการไหลออกมานอกลูกยาง ทั้งสองระบบระบบด้านหน้าระบบด้านหลังแล้วมันหายไปไหนล่ะ น้ำมันเบรกที่มันหายก็คือ ถูกเครื่องยนต์นั้นดูดเข้าไป ดูดเข้าไปเผาไหม้ผสมกับน้ำมันโซล่าผสมกับน้ำมันเบนซิน สังเกตง่ายๆก็คือในช่วงสตาร์ทเครื่องยนต์แรกๆเครื่อง อาจจะเดินไม่เรียบเดินสั่น หลังจากเผาไหม้น้ำมันเบรกหมดแล้ว สักพักหนึ่งสามนาทีห้านาทีผ่านไป เครื่องยนต์กลับเดินมาเรียบกลับเดินมาเรียบ ในขณะเดียวกัน เครื่องยนต์นั้น มีวัตถุอยู่เอ่อมีมีสารเคมีอยู่ สองถึงสาม อย่างที่ไหลเข้าไป ในช่วงแรกๆแล้วสตาร์ทเครื่องเดินสั่นได้ก็คือหนึ่ง น้ำ น้ำก็เป็นอันตรายเหมือนกัน สาเหตุเป็นเพราะอะไรนั้นลองไปติดตามฟังดูในคลิปต่างๆที่เกี่ยวกับหม้อน้ำของของเรา แต่วันนี้ผมจะพูดถึงว่าน้ำมันเบรกถูกดูดเข้าไปในห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์ได้อย่างไร สาเหตุที่ดูดเข้าไปก็เพราะว่าอย่างที่ผมพูดเมื่อตั้งแต่ข้างข้างต้นแล้วว่าระบบหม้อลมเบรกนั้นเป็นระบบลมดูด ลมดูดหมายถึงดูดเข้าเครื่องยนต์นะครับ หม้อลมเบรกนั้น จะมีแผ่นไดอะแฟรม จะมี ชุดของแม่ปั๊มเบรกตัวบนติดตั้งอยู่ เมื่อปั๊มเบรกเกิดการรั่วไหลน้ำมันเบรกก็จะไหลย้อนกลับไปด้านหลัง ทำให้เบรกนั้นกองอยู่กับหม้อลมเบรก เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ที่เครื่องยนต์ทำงาน ก็เกิดการดูดเข้าไปในเครื่องยนต์นั่นเองนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเบรกน้ำมันเบรกถึงหายหลายท่านมองหาไม่เจอ มองที่ล้อทุกเช้าทุกเย็นแต่หาไม่เจอว่ามันหายไปไหนนั่นคือน้ำมันเบรกหาย ต่อไปก็น้ำมันเบรกหายแล้วก็มาฟังกันถึงเรื่องของ เอ่อ น้ำมันเบรกที่ใช้ในเบรกนั้น จะใช้น้ำมันชนิดเดียวกันกับที่ใช้เติมในน้ำมันคลัตช์ หรือ คลัตช์ของรถยนต์บางท่าน อาจจะมีที่เติมจุดเดียวแต่มีท่อต่อเข้าไปหากันได้ เป็นที่เติมที่เดียวนั่นเอง ก็ ต่อไปก็เป็นเบรกมือ เบรกมือนี่คือชื่อก็บอกแล้วใช้มือเบรก เบรกมือส่วนมากแล้วจะมีหลายรูปแบบ แต่ที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้เป็นเบรกมือที่ต่อสายไปที่ ล้อหลังของรถยนต์นั่นเอง บางคนเบรกมือดึงแล้วก็ไม่อยู่ต้องดึง อย่างแรง สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเบรกมือนั้นมันหย่อน ต้องมีการปรับตั้ง ต้องมีการปรับตั้ง ถึงจะอยู่ บางคน สวิตช์เบรกมือนั้น ไฟโชว์ที่หน้าปัด เอสมเกียรติเบรกมือเอาลงแล้วทำไมมันเบรกมือยังโชว์อยู่ ขอให้ท่านเข้าใจเลยว่า สวิตช์นั้น อาจจะเสีย หรือ น้ำมันเบรกนั้น อาจจะมีระดับลดลงก็ได้ให้ท่านไปตรวจสอบดูว่าน้ำมันเบรกลดลงไหม ถ้าลดลงก็ต้องเติม ต่อไปก็คือ วาล์วกันกลับ หลายท่านอาจจะไม่คุ้นเคยวาล์วกันกลับเอ๊สมเกียรติอยู่ตรงไหนวาล์วกันกลับ วาล์วกันกลับนี้จะถูกติดตั้งไว้ระหว่าง ปั๊มสุญญากาศ ไม่ว่าจะเป็น แรงดูดด้วย ท่อร่วม ไอ ดี ของยนต์แก๊สโซลีนไม่ว่าจะเป็นแรงดูดด้วย ปั๊มสุญญากาศของหม้อลมเอ่อปั๊มลมที่เราเรียกว่าปั๊มลมไม่ว่าจะเป็นสุญญากาศด้วยตูดปั๊มหรือไดอันหรือไดชาร์จ ก็จะมีต่อขั้นกลางระหว่าง ชิ้นส่วนหม้อลมกับชิ้นส่วนเหล่านี้เอาไว้ จุดประสงค์ก็คือ ต้องการให้เบรกนั้น มีการเบรกและหยุดอยู่ ต่อเนื่องในขณะที่ เครื่องยนต์นั้นดับ แล้วสามารถหยุดเบรกได้ อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ครับ มากกว่านี้ไม่ได้เบรกแข็งเบรกไม่อยู่เพราะการเกิดสุญญากาศนั้นไม่มี ต่อไปก็จะเป็น เรื่องของ อะไรอะ เบรกมือแล้ว อ่า ก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อโอเคหมดแล้วครับรายการผมพูดสดไม่มีรายการเขียนไม่มีการสคริปต์ไม่มีการเตรียมเพราะฉะนั้นที่ผมพูดมานี้ถ้ายังไม่หมดก็เดี๋ยวผมจะตอบให้ฟังที่หลังครับท่านใดสนใจก็เขียนคำถามเข้ามาเดี๋ยวผมจะตอบให้ฟังครับผมขอบคุณครับที่ติดตามมา